สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ7วันของข่าวดีลุงพล เมื่อมีเรื่องเล่าขานว่า ผู้ตัดสินยุคมนุษย์โบราณหลายร้อยปีก่อนกลับชาติมาเกิดในสมัยนี้ได้พูดถึงปักธูปกลับหัวดื่มน้ำสาบานร้องไห้ไม่มีน้ำตา มาใส่ร้ายว่าคนที่ทำเช่นนี้ ต้องเป็นผู้ต้องหา ขำจังแสดงว่าหมดปัญญาหาหลักฐานอื่นๆแล้ว วันนี้ถึง1 กันยารวม7วัน มีข่าวดีและอาจมีข่าวดีของลุงพลหลายเรื่องคือ 1. หลุดประกันตัวพร้อมได้เงินประกันตัวคืน 2. เพราะตำรวจไม่กล้าสั่งฟ้อง 3. ซึ่งอัยการท่านไม่สั่งฟ้องลุงอยู่แล้ว 4. ตำรวจอาจแก้หน้าสั่งไม่ฟ้องลุงตาม 5. จับคนทำผิดตัว จริง 1-2 คน 6. คลิป ดิ้นได้อาจปล่อยภาพเคลื่อนไหวของคนร่วมทำผิด 5 คนพร้อมร่างเด็ก เป็นภาพรวมกลุ่มซึ่งคงโด่งดังไปทั่วประเทศและทั่วโลก 7. ลุงเป็นผู้บริสุทธิ์แบบแมนๆซึ่ง ดีกว่าศาลตัดสิน คนบางคนเช่นผู้พิพากษาอัยการตำรวจนักกฎหมายและประชาชนต่างพูดเหมือนกันว่าคดีนี้ผบ.ตร.สุวัฒน์คุมคดี อัยการย่อมเกรงใจ รักษาหน้าท่านคือยื่นฟ้อง คดีต่อศาลผมเป็นคนเดียวกล้าบอกว่า ไม่ถึงศาลเพราะหลักฐานเอาผิดลุงเป็นศูนย์ อัยการเกษียณอายุ70ปี จะเอาใจน้องชายคนเล็กวัย60ปีทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้สุวัฒน์เป็นหลาน หรือน้องส่งสำนวนไม่รัดกุมคนแก่วัย70ปีที่มีสติมีความยุติธรรมไม่ผ่านให้หรอก หยุดฝันหวานว่าไปสู้กันในศาลพวกเราพยายามช่วยลุงก็เพื่อไม่ให้ถึงศาล จะดื่มนมหรือน้ำอัดลมให้อิ่มก่อนก็ได้สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มไม่กลัวตายเดินหน้าแฉแก๊งผู้กำกับโจ้ ลุงอัจฉริยะลั่นมีทีเด็ดรอเผยอีกไม่นาน จากคดีดังผู้กำกับโจ้กับอีก6ตำรวจโหดคลุมถุงหัวประชาชนจนตายไปสู่การตายของนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ หลังจากถูกจับคดียาเสพติดที่สภ.เมืองนครสวรรค์โดยญาติคาใจการตายว่าถูกพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล หรือโจ้ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ใช้ถุงดำคลุมหัวจนตายเมื่อ 5 สิงหาคม 64 ก่อนจะมีคลิปวงจรปิดเผยพฤติกรรมออกมาเป็นวินาทีการ ถูกทำร้ายร่างกายก่อนเสียชีวิตแต่สุดท้ายญาติไม่ติดใจสาเหตุแล้ว ล่าสุด 26 สิงหาคม 2564 มีการจับกุมตัว พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล หรือโจ้ ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ได้แล้วนั้น Facebook ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ถ้าถามว่าผมกลัวไหม คนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวครับ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องกระแสชี้นำไปทางไหนก็อยู่ทางนั้นแต่คือการอยู่ข้างความจริงและ ไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ทำ ขอบคุณที่ติดตามและ support กันมาตลอด ดูกันไปเรื่อยๆครับ โลกเรามีคนที่ไม่กล้าพูดความจริงเพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนมากไปแล้ว ผมเชื่อเสมอว่าหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน กรณีที่ก่อนหน้านี้ทนายเดชาได้ไลฟ์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่มีทนายคนหนึ่งโพสต์บอกว่า มีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ ไม่นำคลิปไปเผยแพร่สู่สาธารณะแต่กลับเอาไปต่อรองเพื่อเรื่องผลประโยชน์กับผู้กำกับโจ้นั้นทนายเดชาระบุว่าสร้างความเสียหายให้กับตนเป็นอย่างมาก ทนายเดชาได้มีการต่อสายตรงถึงนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเพื่อพูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยอัจฉริยะบอกว่า เร็วๆนี้ จะเปิดเผยข้อมูลอีกด้าน เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของทนายเดชาอย่างไรก็ตามไม่เชื่อว่าทนายเดชาจะไปเรียกรับผลประโยชน์จากผู้กำกับโจ้เนื่องจากตนมีหลักฐานสำคัญ ว่าข้อความในแชทมีการปลอมแปลงขึ้นมา และตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทนายคนหนึ่งกล่าวอ้างว่าส่งคลิปให้แท้จริงแล้วเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจเอกอดีตผู้กำกับจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอกวีรพัฒน์ ห้วยหงทอง อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนไม่ทราบว่าในห้องดังกล่าวมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเล็กไว้ด้วย ซึ่ง ห้องดังกล่าวมีรองผู้กำกับเป็นคนดูแลโดยตรง ส่วนตนเห็นกล้องวงจรปิดรอบนอกเท่านั้น และไม่ทราบว่ามีการติดตั้งกล้องไว้เมื่อไหร่ ความคืบหน้าล่าสุด นักข่าวดังวิเคราะห์คดีผู้กำกับโจ้ ชี้ทนายตั้มคือจุดแข็งที่จะงัดกฎหมายมาทำหน้าที่ให้เกิดความถูกต้องได้ เฟซบุ๊กของคุณจตุรงค์สุขเอียด นักข่าวชื่อดัง ได้โพสต์วิเคราะห์ถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุข้อความว่า นักข่าวรุ่นน้องโทรมาว่าช่วยวิเคราะห์คดีผู้กำกับโจ้ให้หน่อยครับ ผมว่า 1. การส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ภาค 6 ซึ่งเป็นพื้นที่ในการปกครองของเขา เหมือนเอาเสือกลับเข้าไปในป่า แม้ในสภาพบาดเจ็บ แต่ก็ยังเป็นเสือ 2. มีลูกพี่ในกองบัญชาการภาค 6 ดูแล ซึ่งแผ่ไปหลายจังหวัด มีสายสัมพันธ์มาถึงสำนักงานใหญ่ที่ปทุมวัน อย่างไร หนักจะกลายเป็นเบา 3. คดีนี้อย่างไรก็มีการสั่งฟ้องแน่ เพื่อให้จบที่คำสั่งศาล เพราะจะไม่มีใครโต้แย้งผลที่ออกมาได้ โดยอัยการต้องสั่งฟ้องไปแน่ แล้วอย่างไรครับพี่ คดีนี้อ่อนที่โจทก์หรือเจ้าทุกข์ที่ตายแล้ว และมีข้อหายาเสพติด 1. ทำให้ญาติไม่กล้าเดินหน้าเอาเรื่องถึงที่สุด 2. ถ้าดูจากปฏิกิริยาญาติก็อ่อนลง การจะมาเรียกร้องหรือโต้แย้งในศาลแบบคนที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นธรรม คงไม่เกิด 3. จุดแข็งจุดเดียวคือคลิปที่ร่วมกันใช้ถุงคลุมหัวจนตาย แต่เขาโต้แย้งว่าไม่เจตนาฆ่า แม้มีพยานที่นำคลิปมาเผยแพร่ จะถูกเกลี้ยกล่อมให้การแค่ตามสภาพ ผลที่ได้คือ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่อ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ถ้าซักค้านว่าจำเลย ได้ร่วมกันกู้ชีพและนำส่งโรงพยาบาล ประกอบด้วย แสดงเจตนาบริสุทธิ์ ผลชันสูตร ถ้าไม่ลงว่า เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ก็ยิ่งสนับสนุน ไม่เจตนาฆ่า ผมว่าอย่างไร เสียคดีนี้น่ะ สรุปสำนวนสั่งฟ้องเร็วเพื่อให้พิพากษาเร็ว ทั้งเพื่อไม่ให้ติดคุกระหว่างพิจารณาคดีนาน ถ้าจำเลยรับสารภาพ ความผิดจะได้ลดลงอีกครึ่งหนึ่งคงเหลือโทษไม่มากนัก ถ้าข้อหาไม่เจตนาหรืออยู่ในกรอบของปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเพียงอย่างเดียว ก็นับวันออกมาได้เลย แล้วอย่างไรจึงจะยุติธรรมต่อเหยื่อ ผมวิเคราะห์ต่อว่าคดีนี้คนเปิดประเด็นคลิปเป็นทนายษิทรา ทนายจึงคือจุดแข็งหลักที่จะงัดกฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำหน้าที่ให้เกิดความถูกต้องได้ เขาก็ควรเดินหน้าร้องให้หน่วยงานคู่ขนานทำสำนวนคู่ สอบสวนคู่คือ1คดี ส่งศาลแบบ2หรือ3สำนวนของตำรวจชุดหนึ่ง หน่วยงานอื่นที่มีอำนาจเกี่ยวข้องชุดหนึ่ง มันจะค้านกันให้ศาลเห็นเพื่อพิจารณา คือให้ร้องให้ปปท.ทำคดีกับ DSI ร่วมตั้งพนักงานสอบสวนคดีฆาตกรรม บังคับขู่เข็นขืนใจ ประสงค์ต่อทรัพย์ ร้อง 157 ปฏิบัติหน้าที่มิชอบทั้งชุด ให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตั้งคณะเข้ามาดูการละเมิดสิทธิผู้ต้องหา ให้ร้องปปง.ตรวจอายัดทรัพย์และเส้นทางการเงินทั้งเครือข่าย แล้วรวบรวมคดีฟ้องใหม่ ไม่ใช่แค่ที่คนเข้าใจว่าแค่พลั้งมือความผิดหนักเบาในคดีจึงขึ้นกับว่าใครทำสำนวนด้วย เพราะเมื่อทำละเอียดรอบคอบ ความยุติธรรมไม่ว่าจะกับคนที่เป็นหรือคนตายก็จะเกิดขึ้น และมันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปได้